เรียบร้อย โอ้ย โอ้ย จัดลิกได้จริงเว้ย อันเจ้าของเออ ให้กินเลย ให้กินเลย <laughs> ตาเลยรอบจริงเด้อ สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ที่ในเมืองครับ ซอย 2 สนามพี่ต้อย รายการบัตร 120 บาท กติกาคือสามดอกวน วนแบบไหน เดี๋ยวมาฟังพี่ต้อยครับผม กติกาเป็นปือ
รอบชิง ถ้าเกินสามดอก ถ้าสี่นับหนึ่ง ห้านับสอง
ห้านับสอง
หกนับสามคือตัวห้านหมด
หกนับสาม อ๋อ รองขัดนี้รองแต่ได้รองไป
ครับ ปกติธรรมดา
ปกติสี่ยกไปดอกทั่วไป
ทั่วไปครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวมาแลกกัน
สามจีนะ นับเพลงสามจี
นับเพลงสามจี วันนี้เต็ม 56 นก
เต็มครับ
โอเคครับ ใช่ ระบบหยิบลากนะครับ หยิบลาก หยิบลาก ตอนนี้หยิบลากแล้ว
บังใบสาม บังใบสาม
บังใบสามตัว กายบันเทิงครับ วันนี้ลงสามนก
ฝาดสองครับ
ว่าปื้อป่า
กินตรงนี้ไม่พลาดเลย
ว่าเต้าเลย
มาทำไร เออล่ะ
จับเบอร์ 1 เลย อร่อยจริงเว้ย จับแมนจริงๆ โอ้ย เทปมาเลย เทปขั้นแรกมาเลย กี่ดอก กี่ดอก กี่ดอกไป กี่ดอก สามดอกครับ สามดอกนะ ขั้นแรกนะ จนจริง ลิกจนจริงของป่าได้ตัวเล็ก โอ้ย ลิกอยู่เลย ลิกอยู่เลย นาราจับลากเล็กเดียว
ไม่จับลากเองเดียว
หนึ่งมาแล้ว สองมาแล้ว สองดอก ไปเย็ดมาเลย ปลาตัวสามไตนาตัวนี้ เอ้ย สี่ไตนา
โอ้ย จัง
สองเลย ตัวยัง สองดอกแล้ว สองดอก
มาเลย สองเลยจริง
เออ เอามาของนาราครับ
เอาเร็วเร็ว
กายบันเทิงวันนี้ลงสามนก
เต้น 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 เร็ว เต้น
หนึ่ง
เต้น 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 นั้นด้วย เอา
เจ็บเลยเหรอ
เร็ว
สอง
เต้น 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 เต้น
เจ็บเลยปะ สาม เจ็บเลยปะ
เต้น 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 เต้น
สี่ดอกสั้น เร็ว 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 อย่าลวน อย่าลวน
เร็ว
สามดอก สองใบ ยกสองครับ
เร็ว เทป
กี่ดอก
เทป มา เร็ว
เทป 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 เทป
เทป เทป เทป
เนี่ยจะเลือนอยู่
เทปมันมาเร็วเร็ว
สองมาเลยครับ เทป สาม สาม สามดอกเลย ดอกเลย เทป สาม สามดอกครับ ยกสอง
เต้น เต้นเร็ว
เต้นมา
โอ้โห
สองมา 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 ยกสองครับ
เต้นเร็ว
เต้น กายบันเทิงวันนี้
เต้นอย่าเลยเร็ว โอ้โห
เร็ว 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 ไป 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 ดอกเลย ดอกเลย
เต้นเร็ว เต้นเร็ว โอ้โห
เอาสักดอกเลย สักดอกเลย สักดอกเลย เอาสามดอกครับผม ยกสอง
ไม่เอานะ
กรรมการไม่ให้นะครับ ดอกนั้น ไม่ใช่จำนวนนก ยังครับผม จัดๆ กัน ดูเจ้าของอยู่ฝั่งนู้นครับ ไม่ยอมตากแดด หนึ่งมาเลยครับฝั่งนู้น หนึ่งมาเลยอ่ะ ครับ สองดอกครับตอนนี้ ขั้นสาม
สองดอกไปไป ไม่ใช่ปัญหา
เจ็บ อย่าเล็บอยู่ เป็นไม่ได้ปีแล้วตัวเดียว เรียบร้อย โอ้ย โอ้ย จัดลิกได้จริงเว้ย
เอาแล้ว
ตาเลยรอบจริงเด้อ ตาเลยรอบจริง เส้นมากัดสองดอกมา
ถึงเร็ว
ถึงเลยหนึ่งมา
หนึ่งเอาเต้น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 ดอกเดียวดอกบึ้ม
เปียกเอาไป เอาเต็มเข้าไปเลยเต็มเลยเอาหนับไปหมด
ดอกเดียวสามดอกเดียว
หนับไปหมด
สาม
สี่ได้มาเลยดิสี่ได้มาเลยดิสี่ได้ไหมโอ้ยมันรองไม้สี่เว้ยกันนี่เว้ยตามมาเลยฟังนู้นด้วยไอ้รองกันเปือนนกเนี้ย รองกันเปือนกันเองไม่รอง อ่ะยกกัดเสร็จแล้วนะครับนก56นกขาวกี่นกเดี๋ยวมาลุ้นกันมานกขาว16นกใช่ไหม
ครับผมนี่นกขาว16นกครับ
16นกชิง10รางวัล
ครับ
กลายบันเทิงขาวไป2นก เอามายกชิงครับผมหนึ่งมาเลย สองมาแล้วครับผมยกชิง สาม พอแล้ว ได้หนึ่งครับตัวต่อไป สี่เรือหนึ่งครับ สอง สามโอ้ยสามช่วยเอาต่อไปครับมา ไป
เบอร์ห้า
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวใจเย็น
สาม สาม
ข้ามอยู่ครับไม่ออกที่
ไม่เอา
ยังไม่ได้ครับเพลงนั้นกรรมการไม่ให้ ไม่มีครับผมตัวต่อไปมา
เบอร์หก
เบอร์หกครับ ดอกเดียวนี้ได้ตัง
เดี๋ยวไม่ออกก็เดี๋ยวนี้ใส่มัน
ดอกเดียวนี้ไป
เดี๋ยวไม่ออกครับ
ยังครับยัง
เฮ้ย
ไม่มีดอกครับเอาไว้เทปครับมองไป
เบอร์เจ็ด
สองดอกป่ะ
เทป
เทป เทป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 
เทปเร็ว
เอาจัดมา ไม่ออกเลยเทปไม่ออกเลย เทป ดอกเดียว ดอกเดียวได้ตังค์ดิเพื่อน เปรี้ยเปรี้ยอะไรไม่ได้ครับผมตัวต่อไปมา
แปด
ไม่ลงตัวเร็วไม่ลงเสียเร็ว ไม่ลงเสียเร็ว
ไม่มีดอก
สอง
เสียเร็ว
สองมาแล้วสองมาแล้ว สองดอกครับตัวต่อไปตัวต่อไป
หนึ่ง
หนึ่งมาแล้ว
สอง
สองมาแล้ว
สาม
สามอย่ารองนะพอแล้วหยุด หยุดเรียบร้อยครับเลือหนึ่งเลือหนึ่งเลือหนึ่งตัวต่อไปครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับ
ไม่เอาครับไม่เอา
เต็
ดอกเดียวนี่ได้
ไม่เอา
ไม่เอาครับ
ไม่ลงเสียเร็วเท่านี้
หนึ่งมา
เร็ว
ดอกเดียวครับผมตัวต่อไป
เบอร์11
แม่เร็วนี่กูชอนแล้วตรงนี้
หนึ่งมาครับ
หนึ่งหนึ่งเล่นน้ำไม่เอานะ
หนึ่งอยู่หนึ่งอยู่
ต้องล็อกไว้กันนี้
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งอยู่ครับเรียกเอาหนึ่งเดียวครับตัวต่อไป
เบอร์12เริ่มไปนะ หนึ่ง
หนึ่งมา สองมาแล้ว สองกันบายบายเดี๋ยว สาม สวย เอาตัวต่อไปมา
หนึ่ง ไม่เอา
ยังไม่ให้ กรรมการยังไม่ให้
แล้ว สองดอกไม่ได้ลูก
หนึ่งมาครับผม
สองดอกไม่ได้ลูก
หนึ่งเดียวครับ ตัวต่อไปครับ กล้องนารา เทป ไอ้เซน ไม่ได้ครับ เพลงนั้นไม่ได้ เพลงนั้นไม่ได้ ดอกเดียว ก็ดอกเดียว ก็ดอกเดียว ดอกเดียว ดอกเดียว หนึ่งอยู่ หนึ่งอยู่ ดอกเดียวครับผม ตัวต่อไป
เดี๋ยวนะ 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 คำนะ
ยังครับ ยังไม่ออก หนึ่งดอกครับผม ตัวต่อไป นะ กรรมการให้เลยครับ หนึ่ง กรรมการให้สองเลยครับ สอง สอง กรรมการก็เพิ่มสอง สอง มาตัวต่อไปครับ ริกมา หนึ่งมาแล้ว ริกไม่ริก มา ยกขัดริกชน สอง โว้ย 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 ไปอีกเว้ย สาม หล่นที่ หล่นที่ โอ้ย อย่าไปหล่นด้วย ตัวต่อไปมา หนึ่งมาแล้ว
สอง สอง ดอกเลยลูก สอง
โอ้ย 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 โอ้ย
สอง สอง ดอก ดอก สามมาลูก
สองดอกครับ ตัวต่อไปมา เชิญดอกสามดอกนะครับ สามดอก สาม หัว
เบอร์ 1 นะครับ เบอร์ 1
เบอร์ 1 มา ที่ 1 ครับ
เอาเบอร์ 1
ตัวนี้นายอีริกแหละ หนึ่ง สวย กรรมการนับสองแล้วครับ กรรมการนับสามแล้วครับ นายยี่สี่แล้ว สี่แล้ว สี่ดอกครับ ตัวต่อไป
เบอร์ 4
ได้ ได้ เดี๋ยวตาม เดี๋ยวตาม
อันนี้เจอนี่เอาดอกมา
วนเหมือนเดิม วนเหมือนเดิมครับ วนเหมือนเดิม
วนเหมือนเดิมแล้ว
ครับ วนเหมือนเดิม คำอยู่นะ ไม่ออกครับ คำอยู่นะ ไม่ออกดิ
เดี๋ยว ตัวรับ เดี๋ยวตัวรับ
ครับ ต่อไป
ไป
เบอร์ 12
ตัวต่อไปครับ
เวลา เวลา เร็ว หนึ่ง มา สองมาเร็ว มาเร็ว สอง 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 เร็ว
สอง
สองมาเลยครับ
สองเดียวก็ได้แล้ว พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
สาม พอ พอ
พอ
สี่ ที่ 1
สองดอก ที่ 1 อยู่แล้วนี่ ออกมาสองดอก
หัวหรือควาย หัว หัวเหมือนเดิม
หัว
เอา หนึ่ง
เบอร์ 1
มา เริ่มครับ ชิงที่ 1 ครับ
ออกไม่เอาเรียก
ไม่เอาครับ กรรมการไม่นับ โอ้ย เป่งสวย สองมา
หนึ่ง
หนึ่งอยู่ หนึ่งเดียวครับ ตัวต่อไป
เบอร์ 12
เอาไม่เอา เอาไม่เอา ไม่เอากับเพลงนั้นไม่ได้ครับผม เอาไม่เอา ไม่เอากับเพลงเรียกกับผมได้ก็ไปกับผมก็ไปกับ เอานกดอกเดียวว่ะปุ้ยดอกเดียว ดอกเดียวฮัน ได้คน280กับนกดอกเดียวนะครับ
กลัวรองเซ่ดอกครับผม
เซ่ดอกเออตัวนี้กี่ดอกครับตัวนี้กี่ดอก ตัวนี้กี่ดอก ดอกเดียว <laughs> เออดอกเดียวได้ตังค์ เออ ได้กี่ตัว
ได้สองตัวครับ
สองตัว กินเต็มตัวนึงใช่ไหม จัดทุกวันเลย
จัดวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์กับวันพุธนั้น สามดอกวน วันพุธตัวร้อย สามดอกวน แต่วันศุกร์กันปล่อยดอกเลย
ปล่อยดอกเลย
60 บาท
60 บาท
แข่งตี 10 ครึ่ง
ตี 10 ครึ่งทุกวัน
ทุกวัน
โอเคครับผม
ขอบคุณมาก
ครับผม ได้ตัวนึง พอได้ลุ้น พอได้ลุ้น มาบันเทิง ครับ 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 ครับ